ครับสวัสดีครับพี่น้อง สุขผู้สุขคนนะครับเนาะมื้อนี้จากบุญชูฟาร์มครับ มื้อนี้พาพี่พามาน้องมาเบิ่ง กำลังสร้างพี่น้องกำลังก่อสร้างหม้องพักอยู่ที่อยู่อาศัยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ลงคลิปลงหยังหลายมื้อหลายเว้นละพี่น้องเอ้ยค่ายาก น้ำเฮียนน้ำซ่านเนาะสิกำลังเฮ็ดกำลังสร้างใส่ไม้ใส่หยังเนาะเฮ็ดเฮียนแบบโบราณเก่าๆเฮาพี่น้องเฮ็ดแบบย้อนยุค กระท่อมน้อยน้อยๆพี่น้อง แต่ก็การลงทุนบ่น้อยคือคือว่าเด้พี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้ <laughs> มีแต่แนวแพงๆพี่น้องเอ้ยหยังก็ได้ พอได้เฮ็ดพอได้อยู่ได้เซาพอได้พรมฟ้ามุมฝนพี่น้อง บ่ซั้นก็โอ้ยฝนตกมาก็ลำบากหลายเสียเหลือเกิน ยากนำฟ้าฝนนำลมแรงครับพี่น้องแถวนี้มีแต่ภูเขาเนาะ ฝนตกมาก็บึ้มบึ้มถ้าบ่เฮ็ดบ่สร้างไว้ก็บ่มีหม้องสิอยู่พี่น้อง เฮ็ดพอได้อยู่ไปคร้านเที่ยวเข้าเที่ยวออกจากบ้านเราเนาะเฮ็ดถ้วยกับไร่กับนากระท่อมเนาะ พอได้อยู่ได้อาศัยพี่น้องเอ้ยหลังน้อยๆนี่ ที่พักพิง ไว้ชราเราพี่น้องเอ้ยคนอายุหลายแล้ว เฮ็ดสร้างไว้พอให้ลูกให้หลานได้ต่อไปเท่านั้นละ บ่เฮ็ดบ่สร้างเขาก็สิด่าซั่นล่ะลูกหลานวันต่อไปก็ได้วันทางหน้า เฮาพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป งบประมาณก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดก็ได้ ได้ทำใดก็ส่ำนั้นล่ะเนาะ กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวตัวรุ่นส่ำนี้ <laughs> กำลังตั้งเนื้อตั้งตัวพี่น้องเอ้ย <laughs> ผลหมากรากไม้ก็ปลูกไว้พี่น้องเอ้ยบักฮุ่งก็งามอยู่เด้สายๆนี่ท่าน มีแห้งหมดน้ำ อินทผลัมนี่ ข้างๆนี่งามอยู่ โอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างน้ำหัวน้ำสวนเฮา เฮ็ดข้างๆของน้ำเนี่ยพี่น้องติดไปนี่นะ เสาเก่าต้นน้อยๆบ้าน แต่ก็พอเบิ่งอยู่ดอกเฮียนก็ พอได้อยู่อาศัยพอได้ พักพิงไป บ่ได้ลงคลิปลงหยังหลายมื้อหลายเป็นมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะ เบิ่งเบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อแล้วสิลงคลิปให้เบิ่ง ผู้ขาบุญชูฟาร์มก็บ่ได้ลงมาโดนแล้ว หลายมื้อหลายเว้นแล้วบ่แม่นเป็นอาทิตย์แล้วที่บ่ได้ลงคลิปจักเทื่ออยู่ เวลาก็บ่มีพี่น้องเอ้ยยากหลายสิ่งหลายอย่าง สัมมาอาชีพของคนเราก็ได้เนาะ เฮ็ดไปอยู่ไปเบิ่งไป ภาพรวมๆพี่น้องนี่ดิสิได้เอาดินเขาเพราะว่าเฮ็ดบ้านสูงเนาะพี่น้องยกบ้านสูงยกเป็นสั้น เฮ็ดบันไดขึ้นเพราะว่า ยามหน้าฝนมันลำบากพี่น้องขี้เข็บแมงงอดหลาย มันสิขึ้นไปกัดเอาถ้าเราบ่เฮ็ดสูงถ้าเราเฮ็ดนำพื้นดิน มันก็กัดเข้าไปกัดเราในที่นอน ก็เลยได้ยกพื้นขึ้นให้มันสูงๆจักหน่อยพอได้มุมฝนพอบ่มันเจอะแฉะเนาะ หน้าฝนก็ลำบากเด้พี่น้องในเขตนี้ก็ได้ ดินหน้าฝนก็เป็นอย่างหนึ่งหน้าแล้งก็ขุดบ่เข้าพี่น้อง หน้าฝนก็เละเทะ รถแล่นก็สิบ่ได้มื่นหน้ามื่นหลัง ครับคลิปนี้ก็ไปส่ำนี้นะพี่น้องเด้อคลิปหน้าเฮาค่อยพ้อกันใหม่เนาะครับสวัสดีครับจากบุญชูฟาร์มครับพี่น้องครับสวัสดีครับ